สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาแกงกะทิเห็ดมันปูเนาะจ้าเนาะ นี่ ดอกตุมๆ ติมๆ แกงกะทิเห็ดมันปูนี่ก็แซ่บคือกันจ้า เคยแกงสามสี่เทื่อแล้ว โอเค แกงกะทิเห็ดมันปู ผัดพริกแกงใส่น้ำมันจักหน่อยก่อนจ้า กะทิ กะทิ นี่ ใส่ใบโหระพานำ แฮ่งสิแซ่บ แฮ่งสิหอมจ้า โอเคเนาะจ้าเนาะ ใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดมันปู เดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็สิออกอีกนะจ้า ก็เลยใส่กะทิแค่นี้ก่อนเนาะ บ่ใส่เนื้อสัตว์ บ่ใส่หยังเลย ใส่แต่เห็ดล้วนๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวมันยุบลงมันก็สิบ่มากมายเท่าไหร่ นี่จ้ะ เห็นบ่ น้ำเห็ดมันออกแล้ว มันกำลัง มันหลายเลย เห็นบ่นี่ กำลังได้ แกงกะทิเห็ดมันปู บอกเลย เด็ดสุดจ้า อร่อย ยิ่งใส่ใบโหระพาไปยิ่งหอม เป็นคนมักกินใบโหระพา <laughs> เอา รอให้มันเดือด ให้มันน้ำมันแห้งลงก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ น้ำกะทิมันเริ่มขลุกขลิกนิดนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่สิให้มันน้ำกะทิมันลดลงกว่านี้จักหน่อยนะจ๊ะ แล้วสิเติมเกลือ สิใส่แต่เกลือนะจ๊ะ กับน้ำตาล เกลือ นี่แหละจ้ะ แล้วก็สิซิมรสเบิ่งก่อน น้ำตาลนะจ๊ะ ผู้ใดสิอยากใส่ใบมะกรูดก็ได้เด้อจ้ะ แต่บ่ใส่จ้ะ สิใส่แต่ใบโหระพาก็พอ ซิมรสเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ช้อนน้อยไปใส่หมดเนาะบาด เฮาก็เติมเกลืออีกจักหน่อยให้มันจืด แล้วรอสักพักก่อนนะจ๊ะ สิใส่ใบมะกรูดนะจ๊ะ นี่จ้ะ น้ำประมาณนี้แหละพอดี กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ บัดนี้ก็สิใส่ใบโหระพาลงเลยนะจ๊ะ โหระพาก็เก็บอยู่สวนเองนี่แหละจ้ะ บอกเลยแซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> ผ่อนไฟลงแน่ละ เมนูนำเสนอเด้อจ้ะ แซ่บ เพราะว่าเห็ดมันปูมันก็สิเข้ากันกับกะทินะจ้ะ นี่ละจ้ะ แกงกะทิเห็ดมันปู น้ำขลุกขลิก น้ำกะทิขลุกขลิก แซ่บพี่น้อง บอกเลย เห็ดเอิด ช่วงนี้เห็ดหลาย เฮ็ดเลยจ้ะ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เมนูแกงกะทิเห็ดมันปูพี่น้อง เมนูนำเสนออีหลีมื้อนี้ แซ่บ ใส่ใบโหระพา เครื่องปรุงบ่มีหยัง มีแต่เกลือ ใส่เกลือกับน้ำตาลพอ แล้วก็พริกแกงผัดใส่กะทิแค่นั้นจ้ะ บอกเลยว่าแซ่บ หอมหอม หอมใบโหระพา